เอานี้นะ มาดูคำพิพากษาซึ่งคำพิพากษาเนี่ยอันเนี้ยน่ากลัวมากฟังดีๆนะ คือศาลจังหวัดมหาสารคามเนี่ยอ่านคำพิพากษาศาลฎีกา ใช่ไหมฮะ ผู้สมัครสสพรรคประชาชนเขตหนึ่งมหาสารคามคือนายธีรวัฒน์พันนะ ถูกกล่าวหาว่าข่มขืนกระทำชำเรา โจทก์เนี่ยนะคะก็ฟ้องว่าสิบแปดมกราคมปีหกสามนะคะ จำเลยเนี่ยคือธีรวัฒน์พันนะเนี่ยข่มขืนผู้เสียหายโดยใช้กำลังประทุษร้ายในขณะที่ผู้เสียหายนะสลึมสลือ เนื่องจากฤทธิ์ยา ซึ่งจำเลยเนี่ยให้ผู้เสียหายกิน จนสำเร็จความใคร่คือข่มขืน และผู้เสียหายเนี่ยขัดขืนไม่ได้เลยเหตุเกิดที่สปป.ลาว ต่อมาเนี่ยนะคะวันรุ่งขึ้นคือสิบเก้ามกราคมหกสามผู้เสียหายนำยาแปดเม็ดแล้วยาไม่ทราบชนิดอีกสองแคปซูลซึ่งเป็นยาที่จำเลยเนี่ยคือธีรวัฒน์พันนะเนี่ยได้ใช้หรือมีไว้เพื่อใช้ในการทำความผิดเอาไปให้พนักงานไว้เป็นของกลางคือไปแจ้งความคดีนี้เหตุเกิดนอกราชอาณาจักรอัยการสูงสุดให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธร อ่านไม่ออกอ่ะอืมเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบให้ลงโทษกฎหมายทางกฎหมายนะคือข่มขืนเขา แล้ว ผู้หญิงเนี่ยเอายาทั้งหมดเลยเนี่ยไปแจ้งความ ผู้เสียหายที่เป็นโจทก์ร่วมยื่นคำร้องขอให้บังคับให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมค่ารักษาพยาบาลและค่าเดินทาง ห้าหมื่น บาทค่าเดินทางกลับภูมิลำเนาอีก สองพัน ค่าสูญเสียพรหมจารี สามแสน เอ้ยมันมีด้วยนะโว้ยเฮ้ยค่าสูญเสียพรหมจารี สามแสน ค่าขาดรายได้ สองหมื่นเจ็ดพัน ค่าทนทุกข์ทรมานทางร่างกายและจิตใจอันนี้มี สามแสน รวมทั้งสิ้นแล้วเนี่ยเรียกค่าเสียหาย หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทพร้อมอัตราดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปีนับตั้งแต่ สิบแปด มกราคม หกสาม เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จ ศาลชั้นต้นเนี่ยพิพากษายกฟ้องและยกคำร้องของจำเลยร่วมด้วย ที่ขอให้บังคับใช้ชดใช้สินไหมนะฮะเสร็จแล้วก็มีการอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคสี่ยืน เขาก็ฎีกาต่อไป ศาลฎีกาพิเคราะห์ตรวจสำนวนพยานหลักฐาน คือศาลฎีกาเนี่ยจะไม่มีการไปอ่าจะเราจะไม่ต้องขึ้นศาลอีกแล้วเนี่ยท่านจะวิเคราะห์ตรวจสำนวนพยานหลักฐานแล้วศาลฎีกาท่านมีวินิจฉัยว่าแม้การตรวจร่างกายของโจทก์ร่วมคือจำเลยนะคะที่โรงพยาบาลมหาสารคามไม่พบหลักฐานการร่วมประเวณีแต่อาจเป็นไปได้ว่าเป็นการตรวจหลังจากเกิดเหตุการณ์หลายชั่วโมงแล้วและจำเลยไม่ได้ต่อสู้ขัดขืนน่ะเพราะว่ามีอาการสลึมสลืออ่อนเพลียไม่มีแรงไม่มีสติจะช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ยืนยันว่าไม่ยินยอมให้มีการกระทำชำเราเมื่อพิจารณาข้อเท็จจริงจากพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วเนี่ยพยานหลักฐานทั้งสิ้นแล้วรับฟังได้โดยปราศจากข้อสงสัยว่าจำเลยทำความผิดตามที่โจทก์และโจทก์ร่วมฟ้องฎีกาของโจทก์ร่วมฟังขึ้นก็แปลว่าจำเลยแพ้ ต้นอุทธรณ์ ยืน ยกฟ้อง
อ่าฎีกา
โจทก์ก็คืออัยการและโจทก์ร่วมก็คือจำเลยเนี่ยเป็นโจทก์ร่วมเนี่ยก็ฎีกาฎีกาก็ตรวจสำนวนพยานหลักฐานเขาบอกว่าฉันน่ะถูกยาฉันจะฉันจะมาเอ่อมาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมหาสารคามแล้วมันจะมีมีอะไรอ่ะมี รอยขีดข่วนหรือมีกระทำชำเราจนกระทั่งฟกช้ำดำเขียวมันไม่มีเพราะฉันไม่ได้ขัดขืนใดๆเลยเนื่องจากว่าฉันไม่มีเรี่ยวมีแรง
อืม โดนยาเข้าไปอ่า
โดนยาเข้าไปท่านนั้นท่านจึงบอกว่า คำคำร้องของโจทก์และโจทก์ร่วมที่ฟ้องนั้นฎีกาเห็นว่าโจทก์ร่วมฟังขึ้น
อืม
ปัญหาที่ต้องวินิจฉัยต่อไปคือจำเลยเนี่ยต้องชดใช้ค่าเสียหายทดแทนให้แก่โจทก์ร่วมคือจำจำเลยเนี่ยต้องจ่ายค่าเสียหายทดแทนให้กับผู้หญิงไหม เห็นว่าโจทก์ร่วมย่อมได้รับความเสียหายต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลเดินทางขาดรายได้มีความทุกข์ทรมานมีมลทินมัวหมองเป็นตราบาปติดตัวไปตลอดเป็นการทำร้ายจิตใจทำลายการเรียนความหวังและความฝันนี่เรียนด้วยนะ
อืม
ทำให้โจทก์ร่วมบิดาบิดรมารดาได้รับความอับอายต้องใช้เวลาในการบำบัดรักษาร่างกายฟื้นฟูจิตใจ ก็เลยกำหนดศาลท่านกำหนดค่าสินไหมทดแทนให้จำเลยชดใช้ สองแสน บาทจาก หกแสนเก้าหมื่น เหลือ สองแสน บาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละห้านับตั้งแต่วันละเมิด นะฮะและพิพากษากลับเป็นว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาให้จำคุกสี่ปีทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์ในการพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้เหลือจำคุกสองปีแปดเดือนริบยาของกลางทั้งหมดให้จำเลยชดใช้เงิน สองแสน พร้อมดอกเบี้ยนับตั้งแต่สิบแปดมกราคมหกสาม
อืม
เป็นต้นไปอืมคือนายคนนี้ใช้ยาแสดงว่าเสียการเรียนแปลว่ายังเป็นนักศึกษาอยู่ เยาวชน
อืม
ที่สปป.ลาว ข่มขืนโดยการใช้ยาโดยการใช้ยาอืม
อ๋อ
อันนี้คือถ้าอ่านจากจากฎีกาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า เป็นพรรคการเมืองแบบไหนวะ
อืม
มึงเลือกคนบัตรแบบนี้เข้ามาเป็นผู้สมัครเขตหนึ่งมหาสารคาม แล้วมีคนทักท้วงแล้วด้วยก็ไม่ฟัง
ใช่ทนายเขาทักท้วงเอง แล้วก็
อืมก็ไม่ฟัง
เวลาไปปราศรัยก็โอ้ผู้สมัครผมเป็นคนดีนะพี่น้องฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะคร่
เอ อัอันนี้ตั้งแต่อนาคตใหม่ไหม
บ อ่าใช่ใช่
หกสามอืมอืมเนี่ยแหละฮะคือมันไม่มีมันคือทุกพรรคการเมืองมีทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่ถ้าเราจะพยายามที่จะคัดคนขึ้นไปเป็นผู้สมัครเนี่ยมันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีแหละเออขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนนะนะที่จะพิจารณาตัดสินแล้วเมื่อเราพิจารณาไปแล้วเราลงเราลงมติของเราไปแล้วเนี่ยว่าเราให้กับใครปีนี้เราเลือกตั้งอย่างมียุทธศาสตร์ เราบอกว่าเอาละเราใช้คุณอนุทินใช้พรรคภูมิใจไทยไปปราบส้มล้มแดงอะไรของเราก็ว่าไปไม่เอาส้มไม่เอาแดงไม่เอาแป้งอะไรของเราก็ว่าไปคุณอนุทินเนี่ยก็ได้รับเสียงจากพี่น้องประชาชนมากขึ้นกว่าที่เคยได้มากมากขึ้นครึ่งตัวเท่าตัวเลยนะ
อืม
เท่าตัวเลยนะ เพราะฉะนั้นเท่าตัวที่เกิดขึ้นมาเกินออกมาเนี่ย อาจจะไม่ได้รักใคร่ชอบพอพรรคภูมิใจไทยหรือคุณอนุทินแต่อย่างน้อยเขานับถือภูมิใจไทยและคุณอนุทินที่เป็นผู้กล้ามากเพียงพอในช่วงเวลาที่เป็นรัฐบาลรักษาการสั้นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเหตุการณ์บ้านเมืองทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ชายแดนเพราะฉะนั้นเมื่อเขาได้เมื่อคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยได้รับความนอบน้อมนับถือจากพี่น้องประชาชนจำนวนมากจนได้สสที่มากขึ้น คุณอนุทินต้องดูที่จุดนี้และยืนบนจุดนี้ให้แม่นมั่น แล้วเดินหน้าตั้งรัฐบาลที่เป็น Dream Team ของประเทศต่อไปเพื่อคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยจะได้เป็นคนเขียนประวัติศาสตร์ว่าครั้งหนึ่ง คุณอนุทินชาญวีรกูล และพรรคภูมิใจไทยรวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาลเป็นรัฐบาล Dream Team รัฐบาลที่แข็งแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยและพาประเทศไทยของเรานั้นเนี่ยก้าวขึ้นสู่จุดโชติช่วงชัชวาลอีกครั้ง ต่อจากสมัยพลเอกพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ขออนุญาตเอ่ยนาม ถ้าคุณอยากเขียนประวัติศาสตร์ต้องกล้าทำ ถ้าคุณไม่ต้องการเขียนประวัติศาสตร์คุณรับกล้าทำ แค่นั้นเอง อืม